มากับรถจักรไอน้ำอีกแล้วมะหมีเองครับท่านใดยังไม่ดูคลิปแรกกลับไปดูคลิปตอนที่1ก่อนนะจะได้ไม่งงว่ามะหมีอยู่ที่ไหน เอานะไม่เสียเวลาบอกเลยแล้วกันครับมะหมีอยู่ที่อำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง ตอนนี้ที่นี่ไม่มีรางรถไฟแล้วแต่ที่มะหมียืนตรงนี้คือสถานรถไฟเดิมครับชื่อสถานีเขาฝาชี เขาฝาชีอยู่ไหนอยู่นู่น ลิบๆทีแรกว่าจะขึ้นไปถามเขาเขาบอกว่าเดินประมาณ2 กิโล เปลี่ยนใจละสภาพอ้วนอย่างนี้ไม่ถึงแน่นอน ก็อยู่ที่นี่ดีกว่านะครับเดี๋ยวรอแสงหน่อยแล้วถ่ายรูปคุณปู่ไปฝากกันเยอะๆติดตามมะหมีใน Facebook นะครับเดี๋ยววันนี้มะหมีพาชมรถจักรไอน้ำคันด้านหลังมะหมีก่อน คันนี้หาดูไม่ได้นะครับนั่งรถไฟมาก็ไม่ได้รถไฟใกล้สุดมาแค่ชุมพรหรือสุราษฎร์นะครับแต่ง่ายสุดที่นั่งรถทัวร์ไดเรกมาเลยครับปี๊ดจากกรุงเทพมา จริงๆมะหมีถึงแต่ตี 5แล้วล่ะแต่ว่าไม่กล้าเข้ามามันมืดมาก นะครับก็เลยรอฟ้าสางวันนี้อากาศดีมากเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆหมอกเต็มเลยเห็นไหมครับด้านหลังคุณปู่มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ให้ดูนาฬิกา 7:15 น.ละ ยังมีหมอกอยู่เลยนะครับ เราไปดูรถจักรกันนี้กันดีกว่า มิกาโด962นะครับเข้าประจำการสร้างโดยบริษัทอุตสาหกรรมรถไฟญี่ปุ่น นะฮะเป็นรถจักรแบบ282คันชักหายไปแล้วเหมือน950เลยเมื่อก่อนคันนี้อยู่กลางแจ้งนะครับก็จะ มีสภาพอย่างเงี้ยเป็นสนิมหน่อยโดน อะไรล่ะลมทะเลพัด นะครับผุกร่อนเบอร์ยังเห็นชัดอยู่ข้างหนึ่งนะครับรฟท.ก็ สีเหลืองหายไปแล้วนะครับ ดูชัดๆ962เดี๋ยวให้ขึ้นไปดูข้างบน ว่าสภาพ962เป็นไงบ้าง มะหมี่จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ยืดเข้าไปแล้วกัน แวบมืดหน่อยนะ นี่ห้องขับ962คือมะหมี่ไม่กล้าขึ้นนะพื้นก็ผุหมดแล้วดูดิ นะครับพื้นเริ่มผุแล้ว คือมะหมี่หนัก120โลไงเกือบ120โล คือถ้ามะหมี่ขึ้นไปรับรองคุณปู่ทวดอาจจะอายุไม่ยืน นะครับก็เลยขออนุญาต ส่งกล้องขึ้นไปอย่างเดียวแล้วกัน ช่องเต่าไฟด้านนี้เป็นฝั่งรถลำเลียงนะครับมืดหน่อย ทางด้านนู้นเป็นอาคารสถานีเขาฝาชีจำลอง นะครับลงมาละนะครับ อีกครั้งอีกชัด เข้าไปดูไกลๆนะครับมาแล้วครับ นี่เป็นฝั่งรถลำเลียงบ้าง รถจักรคันนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเลยนะครับมีแม่น้ำละอุ่นเขาไม่รู้เขาเรียกแม่น้ำหรือเขาเรียกคลองนะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าคลองละอุ่น บางคนก็เรียกแม่น้ำละอุ่นนะครับอันนี้ที่ฝั่งรถลำเลียงบ้าง เฮดไลท์ไม่เหลือละ หมดละเหลือแค่นี้เอง นะฮะเลขท้ายรถก็ไม่เหลือแล้วนะครับ เราไปเดินดูนะครับ ตรงนี้เขาสร้างเป็นอาคารทรงกลมๆเลยครับ เหมือน วงเวียนกับรถจักรเลยฮะ มีอาคารหลังคาคลุมโดยรอบ ดีแล้วครับ คุณปู่ทวดจะได้ไม่โทรมกว่านี้ แต่ถ้าทางอบต.มีตังก็ ทาสีหน่อยก็ดีนะ เนี่ยหมอกลงจัดบ้านนะครับ วันนี้ แม่น้ำละอุ่นมองไม่เห็นอะไรจริงๆทางด้านนู้นจะเป็นสะพาน ข้ามคลองละอุ่นเนี่ยดูมือมะหมี่นะชี้ไปทางนู้น นะจะเป็นสะพานข้ามคลองละอุ่นไป นะครับ ไปดูรอบๆรถจักรกันดีกว่าอีกข้างหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวมีเดินรอบข้างนอกบ้างแล้วกันนะครับ ฝั่งด้านนู้นคือสถานีเขาฝาชีจำลองนะครับ ที่เห็นลิบๆตรงนู้นจะมีป้ายบอกว่าเป็นเขาฝาชี นะครับ รฟท.ฝั่งนี้มีคนมาเติมสีให้แล้วด้วยอุ้ย เปล่าไม่มีอะไรไม่ใช่ของเขานะคนอื่นก็มาทิ้งไว้ เลขข้างรถฝั่งนี้หายไปแล้วนะ เนี่ยยังเห็นลางๆอยู่ว่าเป็น 962 รถจักรมิกาโดรุ่นนี้มันซีรีส์อะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น 901 ถึง 970 ใช่ปะ นะครับ สร้างโดยสมาพันธ์อุตสาหเขาเรียกอะไรสมาคม รถจักรอุตสาหกรรมรถจักรญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษเขาเรียก Japanese Railway Industry Association นะฮะ นะครับ ก็มะหมี่ก็ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ภาษาอังกฤษยิ่งไม่ได้เลยนะครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ตึงนะอาจารย์ตึง อาจารย์ชยพิวัฒน์อินเล็ก บอกว่าขอพ่วงอันเนี้ย สันนิษฐานว่า รถจักรคันนี้น่าจะโดนมาทิ้งไว้ทีหลัง เพราะว่าสมัยญี่ปุ่นเข้ามาขอพ่วงไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้คือขอพ่วงอเมริกัน automatic นะฮะ แต่ถ้า รถจักรสมัยญี่ปุ่นน่าจะเป็น ขอพ่วงแบบ ABC เป็น คันสับๆลงมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมีเจอคันไหนเป็น ABC หมีถ่ายมาฝากอีก นะครับอ่ะ ผ่านไปดูเขาฝาชีเนี่ยฮะทางนี้ครับเป็นถนนที่เข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ทางด้านนี้นะครับ ลาดยางเรียบกริบเลย500 เมตรถนนใหญ่ตรงออกทางนี้ไปคือเพชรเกษมแล้ว นะเหมือนเพชรเกษมตรงไปทางด้านนี้เลย นะฮะ ถ้าพ้นโค้งนี้ไปก็เห็นแล้วเพชรเกษมอาคารพิพิธภัณฑ์ เห็นป่ะครับพิพิธภัณฑ์ชัดเจน ด้านนู้นมีห้องน้ำด้วย แต่ยังไม่เปิดนะ หรือเพราะวันนี้คนน้อยไม่รู้พี่เขาเลยไม่ได้เปิดห้องน้ำมีป้ายชี้บอกว่ามีห้องน้ำจะไปฉี่เรี่ยราดไม่ดี เราเป็นคนดีครับเราต้องเข้าห้องน้ำ แต่มีห้องน้ำเล็กๆจิ๋วๆมองตรงมือมะหมี่ไปเห็นป่ะเห็นป้ายห้องน้ำป่ะอยู่ข้างหลังห้องน้ำพอดีเลย เป็นห้องน้ำสังกะสี นะครับเดี๋ยวเราไปดูป้ายกันนิดนึงครับ เป็นคนไม่ดีเลยเนาะมาถึงปุ๊บพาเข้าไปดูรถจักรก่อนเลย ไม่ค่อยสนใจป้ายอะไรเขามากมาย นี่ครับอบจ.ระนอง งบประมาณปี51มีประกันด้วยนะแต่หมดอายุไปละ expire ไปเรียบร้อยปีที่แล้ว 22 มิถุนายน 53 นะครับ นี่ทางรถไฟสายชุมพรกระบุรีเขาฝาชีครับ การสร้างทางรถไฟเริ่มต้น 1 มิถุนายน 2486 ครับ พันเอกสุกิกาละมาซาฮารุเป็นหัวหน้ากอง มิสเตอร์กามาฮาชิเป็นนายช่างคุม ใช้แรงงานกรรมกรจีนมาลายู และอินเดีย 20,000 ถึง 25,000 คน แบ่ง เป็นกลุ่มๆนะครับในการสร้าง ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยชัดละ นะฮะเขาบอกว่าเมื่อก่อน ทางนี้ ขนานกับเส้นทางหลวงชุมพรและนองก็คือเพชรเกษมนะฮะสาย 4 ปัจจุบัน มีสะพาน 31 แห่ง 7 สถานี มีอะไรบ้างเอ่ย ไม่ได้บอกไว้ กองทหารญี่ปุ่นได้นำ ราง เหล็กที่รื้อมาจากเมืองกาลันตัน เนาะมาลายู เป็นรางขนาด 50 ปอนด์ครับและ 60 ปอนด์ สร้างเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2486 พิธีฉลองคริสต์มาสเลยปีเดียวกัน ระยะทาง 90 กิโลบวก 815 เมตรกับอีก.09 มีรถไฟแล่นทุกวันด้วย เสียดายครับไม่มีละตอนนี้นะฮะเขาบอกตรงนี้น่าจะเป็นรางสันนิษฐานเอานะครับ น่าจากที่คุณทวดจอดอยู่เนี่ย วิ่งผ่านหน้าพิพิธภัณฑ์เลยมาตามเส้นทางเนี้ย ทางที่มะหมีเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับแล้วเดี๋ยวมะหมีต้องเดินออกจากนี้รอรถกลับระนอง นะครับ ทริปนี้จบไว้ที่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับรถจากเขาฝาชีคันด้านนู้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาระนอง ก็หาโอกาสแวะมาได้นะครับถ้ามาจากกรุงเทพนะครับสังเกตว่ามี ป้ายนะผ่านกระบุรีถึงอำเภอละอุ่นนะครับเลยแยกอำเภอละอุ่นมานิดนึงนะครับก่อนข้ามสะพาน คลองละอุ่นเรียกคลองแล้วกันเนาะชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกคลองอ่ะนะก่อนข้ามสะพานคลองละอุ่นจะมีทางแยกซ้ายมือครับปากทางเข้ามีป้อมตำรวจสีเหลืองๆอยู่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามา500 เมตรเอง นะครับหรือนั่งรถทัวร์มาก็ได้ลงปากซอยนะครับแล้วก็เดินมานะครับนั่งรถมาจากชุมพรก็ได้ครับมีรถทัวร์ออกเยอะแยะเลย นะครับแล้วมาเยี่ยมคุณทวดกันบ้างนะทริปนี้สวัสดีครับ